เต้านมผิดปกติจะรู้ได้อย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้ซึ่งโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาได้เผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่เต้านมผิดปกตินะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ในรายละเอียดนะครับ ในส่วนของเต้านมนะครับ ก็เป็นอวัยวะที่แสดงถึงลักษณะของเพศหญิงอย่างหนึ่งนะครับ ที่ธรรมชาติเนี่ยก็สร้างขึ้นมาเพื่อผลิตน้ำนม แล้วก็ยังส่งผลในเรื่องของความสวยงามอีกด้วยนะครับ หากเกิดอาการเต้านมผิดปกติ ควรจะสังเกตและแก้ไขอย่างไรนะครับ เรามาดูอันแรกกันก่อนนะครับ ก็คือโครงสร้างของเต้านมนะครับ โครงสร้างของเต้านมเนี่ยเต้านมจะประกอบไปด้วย2ส่วนหลักๆ ก็คือ 1. ต่อมสร้างน้ำนมและท่อน้ำนมนะครับ และท่อนำน้ำนม 2. ไขมัน โดยเต้านมเนี่ยจะขยายขนาด ตอบสนองกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ผลิตจากรังไข่เป็นหลัก เช่นเดียวกับอวัยวะอื่นๆของร่างกายนะครับ เต้านมเป็นอวัยวะที่เราต้องให้ความใส่ใจ ปัจจุบันเนี่ยมีความเชื่อหลายอย่างเกี่ยวกับเต้านมที่ถูกพูดกันถึงมาก ความเชื่อเหล่านี้เนี่ยเป็นจริงหรือไม่ เราลองมาดูกันนะครับ เป็นความเชื่อที่1นะครับ ก็คือ เชื่อว่าเต้านมมีซีสต์หรือถุงน้ำปล่อยไว้จะเป็นมะเร็งเต้านมจริงหรือไม่นะครับ ความเชื่อนี้ไม่จริงนะครับ เต้านมที่มีซีสต์หรือถุงน้ำเนี่ยปล่อยไว้จะเป็นมะเร็งเต้านมหรือไม่ตรงนี้ไม่จริงนะครับ ก็คือซีสต์หรือถุงน้ำในเต้านมเนี่ยเป็นภาวะปกติที่เกิดขึ้นในผู้หญิงทั่วไป สามารถหายได้เอง นะครับ เมื่อเข้าสู่วัยทอง ฉะนั้น การมีซีสต์หรือถุงน้ำจึงไม่ได้เกี่ยวกับการเกิดมะเร็งเต้านมในอนาคต โดยปกติเนี่ยซีสต์หรือถุงน้ำจะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นน้ำและ ผนังของถุง เมื่อเกิดขึ้นแล้วสามารถที่จะยุบเองได้นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยถ้ามีการอักเสบ ก็จะโตขึ้นทำให้เกิดอาการเจ็บ ส่วนก้อนเนื้อข้างในจะมีลักษณะคล้ายลูกชิ้นที่ยุบเองได้ เมื่อพบความผิดปกติเนี่ยเราควรจะไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยนะครับว่าสิ่งที่พบนั้น เป็นก้อนน้ำหรือเนื้อนะครับ ต่อมาความเชื่อที่2นะครับ เต้านมมีฝีถ้าไม่เจาะออกจะไม่หาย ความเชื่อนี้จริงนะครับ ถ้าเต้านมเนี่ยมีการอักเสบเกิดขึ้น แพทย์จะตรวจว่ามีหนองหรือไม่ โดยทั่วไปแล้วหนองก็คือเม็ดเลือดขาวผสมกับเชื้อโรค เป็นภาวะปกติที่ร่างกายเนี่ยพยายามต่อสู้กับเชื้อโรค หากว่าตรวจพบมีหนองควรจะดูดออกหรือผ่าตัดระบายหนอง เพราะหากเราทิ้งเอาไว้จะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ไม่หาย โดยปกติฝีเนี่ยสามารถแตกออกเองได้ แต่คนไข้อาจจะต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดหลายสัปดาห์กว่าฝีจะแตกนะครับ และการผ่าระบายหนองออกจึงทำให้หายอักเสบได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาความเชื่อที่ 3 เต้านมใหญ่ข้างเล็กข้างนะครับ ใหญ่ข้างเล็กข้าง ต้องรีบไปหาหมอจริงหรือไม่ ความเชื่อนี้จริงนะครับ โดยทั่วไปเต้านมผู้หญิงมีขนาดไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ข้างซ้ายจะใหญ่กว่าข้างขวาเล็กน้อย แต่หากข้างใดข้างหนึ่งโตเร็วนะครับ โตเร็วจนผิดปกติ หรือคลำเจอก้อน แสดงว่าอาจจะมีเนื้องอกเกิดขึ้น ตรงนี้ควรจะไปพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยนะครับ ความเชื่อที่ 4 เต้านมมีน้ำไหลออกมา ไม่ควรปล่อยทิ้งเอาไว้ ความเชื่อนี้จริงนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยหัวนมมักจะไม่มีน้ำไหลออกมา แต่ในบางคนเนี่ยก่อนมีประจำเดือนอาจจะมีน้ำใสๆไหลออกมาได้ ถ้าสังเกตว่าน้ำที่ไหลออกมานั้นมีสีผิดปกตินะครับ เช่นมีสีเลือดมีเลือดปน หรือคลำก้อนได้นะครับ ตรงนี้ควรจะรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการดูแลสุขภาพของเต้านมกันนะครับ 1ก็คือให้เราส่องกระจกดูรูปร่างของเต้านมว่ามีขนาดใกล้เคียงกันหรือไม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังบริเวณเต้านมหรือไม่ โดยขยับยกแขนขึ้น ดูว่าเต้านมทั้งสองข้างเนี่ยยกขึ้นพร้อมกันหรือไม่ มีความสมดุลหรือไม่มีผิวหนังบุ๋ม เปลี่ยนแปลงหนาขึ้น มีสีแดง มีก้อน มีน้ำไหลจากหัวนม หรือมีอาการเจ็บผิดปกติหรือไม่ หากมีอาการเหล่านี้นะครับก็ควรรีบมาพบแพทย์ นอกจากการส่องกระจกแล้วเนี่ยเรายังสามารถคลำเต้านมนะครับว่ามีก้อนหรือไม่ในขณะที่เราอาบน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยทั่วไปเวลาที่เหมาะสมก็จะอยู่ในช่วง 7 วันก่อนหรือหลังมีรอบเดือน เพราะหากเราคลำในช่วงมีรอบเดือนเนี่ยเต้านมอาจจะแข็งผิดปกติ อาจจะทำให้รู้สึกว่ามีก้อนเกิดขึ้นได้นะครับ 2. ผู้หญิงที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ควรจะตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยการทำเมมโมแกรมทุกปีนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นวิธีการดูแลสุขภาพเต้านมนะครับ